เมื่อพระอิศวรทราบว่านางการอัคคีได้สาปนางสวาหะ ลูกฤาษีโคดมกับนางการอัคคี ให้ไปยืนตีนเดียวเหนี่ยวกิ่งไม้กินลมอยู่ที่เนินเขาจักรวาล ก่อนตนเองจะกลายเป็นแผ่นหินไปตามคำสาปของฤาษีโคดมผู้เป็นสามี พระอิศวร จึงมีความคิดให้นางมีบุตรเพื่อแบ่งกำลังกายของตนไปเกิด เพื่อเราคอยรับใช้พระนารายณ์อวตารในการภายภาคหน้ายามที่พระนารายณ์อวตารลงไปปราบยักษ์ทศกัณฐ์ จึงสั่งให้พระพายเจ้าแห่งลมและพายุพัดหอบเอาพลังกำลังกายแห่งพระอิศวรบรมนาถ รวมทั้งเทพสัตราวุธทั้งสามอย่างได้แก่คทาเพชร ตรีเพชร และจักรแก้วของพระอิศวรไปเข้าปากนางสวาหะผู้ยืนกินลม ที่เนินเขาจักรวาลให้เกิดออกมาเป็นขุนกระบี่หรือพญลิง ที่มีพละกำลังอันเกรียงไกรด้วยอำนาจกำลังของพระพายจึงหอบเอากำลังและอาวุธเหล่านั้นเข้าปากนางสวาหะ เกิดบุตรเป็นลิงในครรภ์ของนางสวาหะในทันที โดยที่คทาเพชรกลายเป็นกระดูกสันหลังตลอดหางของพยวานรน้อย ทำให้เหาะเหินเดินอากาศได้ราวกับลมพัด ส่วนตรีเพชรสุรการเป็นร่างกายมือเท้าเวลาจะสู้รบกับผู้ใดให้สามารถดึงเอาตรีเพชรสุรการนี้ออกมาจากอกของตนเองได้ ส่วนจักรแก้วนั้นกลายเป็นส่วนหัวของวานร อาวุธทั้งสามนั้นก็ผสานกลายเป็นบุตรของพระพายในครรภ์นางสวาหะ ครั้นนางสวาหะมีครรภ์มาได้สิบเดือนแล้ว กลับยังไม่คลอดทารกน้อยยังค้างงออยู่ในครรภ์ของนางต่อไปจนครบสามสิบเดือน จึงได้ฤกษ์คลอด ตรงกับวันอังคารปีขานเดือนสามเวลาพลบค่ำพระอาทิตย์อับแสงฉาน พยวานรก็คลอดจากครรภ์ โดยเหาะออกมาจากปากนางสวาหะขึ้นสู่เวหา มีสีหน้าแปดมือรูปร่างสูงใหญ่ กายขาวผ่องรัศมีโชติช่วง ลอยอยู่ตรงหน้าพระมารดา อ้าปากหาวออกมาเป็นดวงดาวและดวงเดือน มีเขี้ยวแก้วขนเพชรกุณฑลแสดงอิทธิฤทธิ์อยู่บนฟ้าเสร็จแล้ว จึงลงมากราบมารดาและพระพายผู้ที่หมายว่าเป็นบิดา พระพายจึงให้พรพร้อมตั้งชื่อให้ว่า หนุมาน นางสวาหะเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นลิงก็พ้นจากคำสาปของแม่ แล้วจึงอุ้มลูกน้อยมาแนบอกให้กินนมร่ำร้องคร่ำครวญว่าน่าอนาถนักลูกเกิดมาแม่กลับไม่มีอะไรจะให้ ไร้ญาติขาดมิตรมิอาจเลี้ยงดูได้จำต้องฝากลูกไว้กับพระพายผู้บิดา แล้วจึงสั่งเสียว่าผู้ใดที่เจอเจ้าแล้วกล่าวทักถึงเขี้ยวแก้ว กุณฑลขนเพชรที่มีอยู่ในกายหนุมานผู้นั้นคือพระนารายณ์อวตารจงถวายตัวเป็นข้าบาทรับใช้ เมื่อได้รับพรจากบิดาจดจำคำสั่งเสียของแม่แล้ว หนุมานก็เหาะออกไปสำแดงฤทธิ์อยู่กลางเวหา เมื่อเหาะมาถึงสวนของพระอุมาเทวี ชายาพระอิศวร เห็นผลหมากรากไม้มากมายก็ดีใจตามประสาลิง รีบเหาะเข้าไปหักเก็บกินอย่างสุขใจ ฝ่ายพระอุมา ประทับอยู่ท่ามกลางบริวารเทพสวรรค์เห็นวานรน้อย เข้าหักเก็บผลไม้ทำลายอุทยานสวรรค์ก็ไม่พอใจโกรธ จึงด่าว่าสาปแช่งออกไป เจ้ามันแค่เดรัจฉานตัวน้อยอวดหาญไม่เกรงกลัวใครแม้แต่ข้าผู้เป็นชายาพระอิศวรกูขอสาปให้มึงมีฤทธิ์เหลือน้อยถอย ลงกึ่งหนึ่งให้สมกับเที่ยวอวดอ้างฤทธากล้าหาญมิได้เกรงกลัวผู้ใดเดรัจฉานเอ๋ย เมื่อหนุมานได้ยินเสียงตวาดดังมาก็ตกใจ จึงตอบไปว่า ตัวข้านั้นคลาวนักหาทราบไม่ว่านี่เป็นสวนของชายาผู้เจ้าโลกาคิดว่าเป็นป่าจึงเข้าเก็บกินผลไม้เอาตามแต่ใจโทษจากความประมาทครานี้ถึงตายด้วยรู้เท่าไม่ถึงการขอได้โปรดเมตตา พระอุมาเทวีมีจิตสงสาร จึงตอบกลับไป อันวาจาของข้านั้นเป็นประกาศสิทธิ์ดุจเหล็กเพชรสลักหินผาจะให้คืนวาจาคงไม่ได้ แต่จะให้พรเพื่อผ่อนปรนเมื่อใดที่พระนารายณ์เสด็จ จากเกษียรสมุทร อวตารไปเป็นพระรามได้ลูบหัวเจ้าไปตลอดถึงปลายหาง พละกำลังฤทธาจักกลับมาดังเดิม แล้วหนุมานก็เหาะกลับไปใช้ชีวิต ในถ้ำที่ป่าหิมพานต์ ฝ่ายพระพายผู้บิดามีจิตคิดถึงลูกก็เหาะไปหิมพานต์พาหนุมานมาเข้าเฝ้าพระพระอิศวรที่เขาไกรลาศเมื่อพระอิศวรเห็นท่าทางกล้าหาญคล่องแคล่วของหนุมาน จึงคิดว่าลิงเผือกน้อยนี้เหมาะสมแก่การเป็นขุนศึกคู่ใจพระนารายณ์วตาร จึงสอนมนต์คาถาและสอนอิทธิฤทธิ์ ให้แก่หนุมานทั้งแปลงกายหายตัวอยู่ยงคงกระพันและสรรพวิชาต่างๆจนครบถ้วนกระบวนความ แล้วจึงมอบพรศักดิ์สิทธิ์ว่าจงมีอายุยืนยาวตราบกันเป่าสาร แม้นตาย หากลมพัดต้องกายก็จะฟื้นคืนจากนั้นหนุมานก็คอยเฝ้ารับใช้ติดตามแทบเบื้องบาทพระอิศวรเรื่อยมา ในระหว่างนั้นพระอิศวรได้ใช้เหงือกไคลมาปั้นและเสก ให้เป็นลิงอีกตัวให้เป็นเพื่อนหนุมาน ชื่อว่าชมพูพานมีความสามารถเรื่องการปรุงยาเป็นอย่างดี เมื่อหนุมานร่ำเรียนวิชาจากพระอิศวรจนเก่งกาจ พระอิศวร จึงเรียกให้กากา พาลี และสุกรีบ ซึ่งเป็นน้องต่างพ่อของนางสวาหะ ซึ่งเป็นน้าของหนุมานให้มารู้จักกับหนุมานผู้เป็นหลาน เนื่องจากกากาศและสุครีพครองเมืองขีดขินยังไม่มีลูก พระอิศวร จึงยกให้ชมพูพานเป็นลูกบุญธรรม พร้อมกับสั่งไว้ว่า ให้ชมพูพานเป็นผู้คอยช่วยเหลือทัพพระรามในเรื่องของการปรุงยาต่างๆในคราวเพลียงพล้ำให้กับฝ่ายยักษ์ แล้วสีวานรก็พำนักอยู่ที่เมืองขีดขินสืบมา ในขณะนั้นท้าวมหาชมพูพยวานร ผู้ครองนครชมพู มีมเหสีชื่อนางแก้วอุดร อยู่กินด้วยกันมานานปีก็ยังไม่มีวี่แววจะมีลูกสืบสกุล พระอิศวร จึงประทานวานรนินพัทมีกายสีดำดั่งสีนิล ซึ่งเป็นลูกของพระกาฬมาเป็นหลานให้เลี้ยงดู ต่อไปภายภาคหน้านินพัทผู้มีกายสีดำสนิทผู้นี้จะเป็นอริกับหนุมานลิงเผือกผู้มีกายขาวผ่อง ท้าวมหาชมพูเป็นพญาลิงผู้มีฤทธิ์มาก จนได้ชื่อว่าไม่เคยก้มหัวให้กับผู้ใดทั่วทั้งสิบทิศ ที่จะยกมือบังคมไหว้ก็มีแต่เพียงพระอิศวร และพระนารายณ์เท่านั้น และสนิทสนมกับพญากากาหรือพาลีเจ้าเมืองขีดขิน โดยทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันไปมาหาสู่กันเป็นประจำและจะเป็นแรงสนับสนุนกองทัพพระรามด้วยกันต่อไปในภายภาคหน้า